ของใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ ดูนี่อยู่บ้านนะคะ
ของใคร ชื่ออะไร สั่งอะไรไปวะ
สั่งอะไรมา
ฮะ
สั่งอะไร
กี่บาทเนี่ย650
เออ
ไม่ได้สั่งมา ฮะ
ดูสั่งอะไรไม่รู้
สั่งอะไรวะ
สั่งอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าเต็งสั่งอะไร
แกะดูได้ไหมเนี่ย
เขียนเขาก็จะเขียนบอกไหมว่ามันคืออะไร สั่งอะไรกันนี่ ดู ดู
แกะดูก่อนได้ไหม แกะเลย
พี่มารับผมจะเคลียร์ตังค์
แกะก่อน อู้สั่งตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำนี่
อะไรล่ะ
ไม่เอาหรอกเอาไปคืน เอาไปคืนเขา บอกว่าไม่เอา เกณฑ์เป็นเงินสด ฮะ เกณฑ์ได้ไหม เท่าไหร่650
ดู สั่งของจนลืม อ๋อ สั่งตั้งแต่หน้าหนาวแล้วนะ จนมันหายหนาวแล้ว
แล้วทำไมมันเพิ่งมา
มันเป็น pre-order มั้ง มันสั่งนาน
แมว
อะไรแมว
แคทไง นี่น่าจะเป็นของ
ดู สั่ง
อู้เสียเลย
ไม่เสียมันพับอยู่ เอาไว้ใส่คลุมกันแดดบ่
มันไม่ใช่กันหนาวหรอกมันก็เป็นผ้าลื่น
มันเป็นผ้าลื่นๆ มันก็กันแดดกันอะไรอย่างเงี้ย เวลามันจะได้ไม่ร้อนมาก
ไว้เวลาไปถ่ายคลิป
เออ ดู สั่งมาจนลืม
รอดตัวไปเราไม่โดนด่า เพราะว่าสั่งงานเลย อันนี้คือสั่งมาด้วยกัน
ใครสั่ง ไม่ได้สั่งสักหน่อยยา
ตัวเองนั่นเลย
สีอะไรนั่น
สีดำ
ถ้าเขียนว่าสีน้ำเงินทำไมเป็นสีดำ
แต่ยังว่าแหละมันสกรีนเนาะของ ราคา
ราคาไม่กี่บาท
ไม่กี่บาท ยายใส่ไหม
อันนี้ก็
เก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปแบกของก่อน อันนี้ก็อีก โอ้
อันก็ชื่อขจรศักดิ์นี่ล่ะ
ยกไว้ที่ห้องนะ
อ๋อ หนึ่ง สอง สาม เออ ดู ไปแล้ว
เอาไว้หน้าห้องหรือในห้อง
เอาไว้หน้าห้องสิ มันคืออะไรล่ะ
ไม่รู้
มันมาทั้งหมดสี่ลังน่ะ
ลังที่หนึ่ง แล้วทำไมไม่ยกมาล่ะ
ยกไม่ได้ <laughs> พูดเสียงดัง
ตา
ให้ตาช่วยยกว่ะ
มาช่วยยกของหน่อย เร็วๆ ลุก ลุกเร็วๆ รอเลย เอาดีลง
ลังที่สองผ่านไป
กรองมันจุยลึกแล้วตัว
เรายืนให้กำลังใจนะคะ รู้แหละชื่อขจรศักดิ์เนาะ ขจรศักดิ์ก็ต้องยกสิ
ไม่รู้ชื่อคุณเมื่อไหร่อะ เดี๋ยววันหลังจะชื่อคุณที่หนึ่ง
ลังที่สาม หมดแรง
หนักนะ
โอ้ย ดูอะ นักเลงอีก อึด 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 ซ้ายขวาซ้าย อ้าว ซ้ายขวาซ้าย ช่างเอี่ยวสู้สู้ ช่างเอี่ยวสู้สู้ เดี๋ยวจะเป็นกองเชียร์ เดี๋ยวเขาเป็นกองเชียร์ให้ ดู ลังที่สี่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน
ลังละ 300
จ้า
เออ เคยไป
จ่ายได้เหรอ
โอนตังจ่าย สี่ลังนะคะ ทั้งหมด โอ้ สีน้ำเงินห้องใครนี่ สวยจัง
ห้องเขาด้วยเนาะ
สี่ลังนะคะ เต็มเต็ม มันคืออะไรเนี่ย ห้องเขาจะนะ ห้องเขาตัวเนาะ ถูห้องกี่รอบแล้วอ้าว <laughs> เดี๋ยว ตั้งแต่อยู่ห้องมาได้ถูห้องสักรอบยัง เดี๋ยววันนี้มาดูช่างเอี่ยวนะคะ เตรียมอุปกรณ์ออกมา อ๋อ ปาดดีๆล่ะ แทนแทนแทน
อะไรวะ สั่งยังวะ อ้ายขอได้บ่
ขอหยัง
ขอเทื่อสุดท้าย
<laughs> ผ้าปงผ้าปูยังไม่ได้ไปนี่เลย ซัก โอ้โห แต่อะไรเนี่ย
เรเอี่ยวลั่นทุ่ง
เหรอ อันนี้ก็ แตรนะคะ สี่ลังนี้คือแตร บ้านโป่ง 20 ตัว ออเดอร์นี้ส่งที่ไหนคะ
ยังไม่บอก
อ้าว
ก็มีที่ส่ง
เอาเหรอ
เออ
อ๋อ มีที่ส่ง
ไว้ให้แม่ขาย วันนี้เราต้องโม
หมดเลย ไม่ต้องมา
รับสมัครคนช่วย
เราต้องโมทั้งหมดนี้แหละค่ะวันนี้
บอกลูกน้องมาด้วย
โทรหาลูกน้องทำไม
ช่วยโม
ทำคนเดียวก็ได้หรอวะ อ้าว เกินไป โอ้ นี่ช่างเอี่ยวก็รื้อออกมา นับด้วย สั่งมากี่ตัวกันแน่ นี่วางตรงนี้ก่อน ห้าตัว
เอานั้นมา
เอา ก็ทำคนเดียวอ่ะ
โบ
หลานเรียก
เอา
โอเคค่ะ อันนี้ก็ทั้งหมด20ตัวนะคะ ไปละบ๊ายบาย
ใครสนใจก็
ติดตามตอนต่อไป
สั่งมาได้ครับ ตอนนี้เราก็ ต้องของไว้ก็ พร้อมส่ง อันนี้เราทำส่งด้วย
อันนี้มีออเดอร์แล้ว
ใช่อันนี้ลูกค้าสั่งแล้วเราก็ทุนน้อยเราก็มาประมาณนี้แหละมาถึงก็ต้องมารื้อระบบ หลายอย่างครับ ใครสนใจก็พร้อมส่งถึงบ้านไม่เก็บเงินปลายทาง นะที่บอกให้ เงาะเงาะ
บ๊ายบายค่ะ
บายบายแล้วทำไมไม่ยกมือบายบาย
บ๊ายบาย จุงกะ
ผิดอีกแล้ว